Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ครบ 16 ปีเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ภายในกองทัพมีสิ่งที่รีเทิร์นอีกครั้ง คือเตรียมทหารรุ่นเดียวกัน ยึดทั้ง 4 เหล่าทัพ โดย 1 ตุลาคมนี้จะเข้าสู่ยุคตท.22 ขึ้นแผงอำนาจผบ.เหล่าทัพทั้งหมด บิ๊กบี้ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ทั้งนั่งผบ.ทบ.อีก 1 ปี บิ๊กจ๊อด พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ว่าที่ผบ.ทร.คนใหม่ บิ๊กตุ๊ด พลอากาศเอกอลงกรณ์ วรรณรส ว่าที่ผบ.ทอ.คนใหม่ และบิ๊กเด่น พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ว่าที่ผบ.ตร.คนใหม่ ส่วนตำแหน่งผบ.ทหารสูงสุดยังคงเป็นของรุ่นพี่ตท.21 บิ๊กแก้ว พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ซึ่งแผงอำนาจตท.21 ถึง 22 จะเกษียณพร้อมกันหมด กันยายน 2566 ย้อนไปยุครัฐประหาร 2549 แกนนำรุ่นตท.6 นำโดยบิ๊กบัง พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ผบ.ทบ.บิ๊กอุ พลเรือเอกสถิตพันธ์เกยานนท์ ผบ.ทร.บิ๊กต๋อย พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข ผบ.ทอ.ได้ทำการรัฐประหารรัฐบาลทักษิณ โดยมีพลเอกสนธิเป็นประธานคมช.ในขณะนั้น นอกจากนี้ยังมีบิ๊กโก พลตำรวจเอกโกวิท วัฒนะ ผบ.ตร.ก็จบตท.6 เช่นกัน แต่บิ๊กต๋อย พลเอกเรืองโรจน์ มหาสรานนท์ ผบ.ทหารสูงสุดไม่ได้จบตท.6 แต่จบตท.5 ซึ่งทั้งพลตำรวจเอกโกวิทกับพลเอกเรืองโรจน์อยู่กับฝั่งอดีตนายกทักษิณชินวัตร ในช่วงเวลาก่อนพลเอกสนธิจะแถลงการยึดอำนาจ ฝั่งอดีตนายกทักษิณที่ในขณะนั้นอยู่ที่นครนิวยอร์กร่วมประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้อ่านแถลงข่าวทางไกลผ่านช่อง 9 อ่านประกาศภาวะฉุกเฉิน สั่งย้ายพลเอกสนธิผบ.ทบ.ไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและให้พลเอกเรืองโรจน์ผบ.ทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าผู้ปฏิบัติตามประกาศสภาวะฉุกเฉิน แต่ยังอ่านแถลงการไม่จบ ก็ถูกตัดสัญญาณไปก่อน ในขณะนั้นฝั่งพลเอกเรืองโรจน์ได้เตรียมตั้งกองบัญชาการต้านปฏิวัติ แต่ถูกกำลังจากคมช.ล้อมไว้ สุดท้ายจึงต้องมาร่วมนั่งแถลงการยึดอำนาจ ย้อนไปไกลกว่านั้นเมื่อราว 30 ปี แกนนำจปร. 5 ภายใต้รหัส 0143 ซึ่งเป็นนายร้อยจปร. 05 นายเรือ 01 และนายเรืออากาศ 01 โดยเป็นสี่เหล่า3ทัพ ทั้งบิ๊กสุพลเอกสุจินดาคราประยูร ผบ.ทบ.บิ๊กตุ๋ยพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดี รองผบ.ทบ.เพื่อนจปร. 5 ซึ่งพลเอกอิสรพงษ์เป็นพี่ชายของคุณหญิงวรรณีคราประยูรภริยาของพลเอกสุจินดา นอกจากนี้คือบิ๊กเต้พลอากาศเอกเกษตรโรจนนินทร์ผบ.ทอ.และพลเรือเอกประภัส กฤษณจันทร์ผบ.ทร.ได้ทำการรัฐประหารรัฐบาลนาชาติพลเอกชาติชายชุนหวันโดยเชิญบิ๊กจ๊อดพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ผบ.ทหารสูงสุดรุ่นพี่จปร. 1 ขึ้นเป็นหัวหน้ารสช.แต่สุดท้ายก็จบด้วยเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ 2535 ผ่านมา 14 ปีได้เกิดรัฐประหาร 2549 ที่จบด้วยเหตุการณ์พฤษภาเลือด 2553 สุดท้ายก็เกิดรัฐประหารอีกครั้งในปี 2557 ที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.ยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อนขึ้นเป็นนายกด้วยตัวเองผ่านมาแล้ว 8 ปี ดุลอำนาจต่างๆก็เปลี่ยนไป โดยเฉพาะโครงสร้างอำนาจภายในกองทัพในช่วงที่พลเอกประยุทธ์ใกล้ถึงทางตันทางการเมืองก็ทำให้อำนาจคุมกองทัพเปลี่ยนไปด้วย ด้วยรุ่นตท.22 ที่ห่างจากพลเอกประยุทธ์ตท.12 ถึง 10 รุ่นย่อมมีช่องว่างต่อกันแต่สิ่งที่ชัดคือเมื่อพลเอกประยุทธ์ยิ่งใกล้ถึงทางตันอำนาจสถานะที่เหลือเพียงการเป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนายกแม้จะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้เชื่อได้ว่าพลเอกประยุทธ์ย่อมรู้สึกได้ถึงระยะห่างกับผบ.เหล่าทัพที่มีมากขึ้นหรือแม้แต่กับข้าราชการหรือบรรดานักการเมืองที่มองว่าพลเอกประยุทธ์ใกล้หมดเวลาในเก้าอี้นายกแล้วก็พากันตีออกห่างหรือมีช่องว่างมากขึ้นทำให้บารมีของพลเอกประยุทธ์ลดลงด้วย ที่สำคัญภายในกองทัพต้องยอมรับว่าขั้วอำนาจ3ป.มีอำนาจต่อรองลดลงเห็นได้ชัดจากโผทหารล่าสุดสายบุรพาพยัคฆ์ทหารเสือที่แม้ว่าเป็นทหารคอแดงก็ถูกเบียดขับต้องวัดพลังกันเองซึ่งในยุคนี้ถือเป็นยุคตท.28 ที่กำลังเข้าคุมทบ.โดยตท.28 เข้ายึด3กองพลหลักได้แก่พล1รอ.พลร2รอ.และพลร9เรียบร้อยแล้วได้แก่รองแอมพันเอกณัฐเดชจันทรางสุตท.28 รองผบ.พล1รอ.ขึ้นผบ.พล1รอ.
คุมพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพ บิ๊กกอล์ฟ พลตรีสราวุธชัยสิทธิ์ ตท.28 ผบ.มทบ.11 ขึ้นเป็นผบ.พลร.2 คุมชายแดนตะวันออก บิ๊กต๊อบ พันเอกวุฒยาจันทมาศ ตท.28 รองผบ.พลร.9 ขึ้นเป็นผบ.พลร.9 คุมชายแดนตะวันตก อย่างไรก็ตาม สายทหารเสือยังมีบิ๊กต่อ พลเอกเจริญชัยหินเทา ผู้ช่วยผบ.ทบ.ตท.23 ที่เตรียมขึ้นเป็นผบ.ทบ.คนต่อไป ตุลาคม 2566 เกษียณกันยายน 2567 และยังมีบิ๊กใหญ่ พลตรีอมฤต บุญสุยา ผบ.พลร.2 รอ.ตท.27 ที่ขึ้นเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 1 ชิงขึ้นแม่ทัพภาคที่ 1 ในปีหน้า แต่ต้องวัดพลังกับบิ๊กไก่ พลตรีวรยศ เหลืองรุ่งเรือง ผบ.พล1 รอ.ตท.28 ที่ขึ้นเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 1 เช่นกัน อีกชื่อที่ถูกจับตาจะเป็นผบ.ทบ.ก่อนที่รุ่นตท.28 จะขึ้นมา คือบิ๊กปู พลตรีพนาแคล้วปลอดทุกข์ รองแม่ทัพภาคที่ 1 ตท.26 ที่ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 โดยพลตรีพนาเติบโตมาจากร.31 รอ.เหมือนกับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผบ.ทบ.และพลตรีพนาเคยเป็นผบ.พลร.11 คุมกองพลสไตรเกอร์ ยุคบิ๊กแดง พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นผบ.ทบ.ด้วย โดยพลตรีพนาเกษียณกันยายน 2570 ที่สำคัญเพิ่งผ่านการฝึกหลักสูตรทหารคอแดงมาด้วย อีกทั้งยังมีตำแหน่งที่เซอร์ไพรส์คือบิ๊กหมี พลตรีไกรภพชัยพันธ์ ตท.24 ผบ.มทบ.14 ที่ขึ้นเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 1 โดยพลตรีไกรภพเคยเป็นเลขานุการทบ.ทำงานข้างกายพลเอกอภิรัชต์สมัยเป็นผบ.ทบ.โดยเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 1 คนเดียวที่ไม่ได้เป็นทหารคอแดงด้วย เรียกได้ว่า3ป.บูรพาพยัคฆ์แทบสิ้นอำนาจในกองทัพบก ส่วนจะสิ้นอำนาจในการเมืองหรือไม่ งานนี้3ป.คงไม่ยอมไปง่ายๆ มิเช่นนั้นจะเสียของ เช่นที่รัฐประหารในอดีตเคยเป็น และอาจโดนเช็คบิลย้อนหลังด้วย สถานการณ์การเมืองในปี 2566 อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ส่วนเหตุการณ์รัฐประหารไม่มีใครการันตีได้ว่าจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ แต่เงื่อนไขการทำรัฐประหารเปลี่ยนไปด้วยบริบทต่างๆ ทั้งขุมกำลังปฏิวัติที่เปลี่ยนไป หลังมีการเปลี่ยนโครงสร้างหน่วยทบ.ใหม่ มีการโยกหน่วยกำลังปฏิวัติออกนอกทัพบก รวมทั้งการเกิดขึ้นของทหารคอแดงทำให้ปัจจัยต่างๆเปลี่ยนไปเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ